สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนาง ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ศึกเครื่องแบบครับ
ครับ
ทหารเจอทหาร
รายการนี้ตำรวจ
ครับท่านผู้ชมได้โปรดทราบ เอกชัยนาวาบอกว่าขอพายเที่ยวเดียวก็เป็นว่าเทพนรสิงห์88ตัวรอชิงชนะเลิศครับ
ถูกต้อง พี่สาธิตบอกไม่ไหวว่ะ แย่เหมือนกันว่ะไม่ได้หยุดได้หย่อนช่วงนี้งานชุก ไม่เป็นไรครับเอาไว้ชิงครับ
ครับ มาดูคู่ที่ว่าคู่นี้
ครับ
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปใครจะชิงกับ88หรือไม่
แต่ที่แน่กองทัพเรือ
ใคร 2นี่3เที่ยวครับคู่นี้
ครับ
ใครชนะ2นี่3เที่ยวไปชิงชนะเลิศกับเรือเทพนรสิงห์88แน่นอนครับ
ครับ แต่ที่การเอาวัดกันไปก่อนโชตีตลอดทะเลาะไปเลยไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่น้ำเป็นฟองปล่อยต้นตากองทัพเรือด้วยกันทุกคนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูท้องพายแดงจะใส่ดีจะใส่ดีจะใส่ดีเจอเรือดียุทธการลาวาการลาวาจงเอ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 าพายปั๊บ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 พายแหลงจะแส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 กองทัพเรือไส้แตกไส้แตก
ว้าวแล้วบอกว่า150เมตรผ่านไปไวไม่โกหกอย่างสูสีสูสีคู่กันอยู่บอกว่าทหารเรือจะปัดขาดจากทหารเรือล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าสหพันธ์ดูเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองไปแหลงแสงนี่เรือไปเมื่อยุทธการนาวาบอกว่าไล่หล่นไล่ดีแหลงที่ไล่ตีเสมอแม่น้ำปลาปูอยู่ไม่ได้เพราะว่าหัวหน้าขวัญทองเคยพูดเสมอแม่น้ำปลาปูยังต้องเจ้าบอกว่าตายหาเป็นสมบัติล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองไปแหลงแสงนี่ที่เราไปเมื่อยุทธการนาวาบอกว่าไล่กอดคอไล่กอดคอไล่กอดคอใครมาชิงใครจะมาชิงกับแปดเพราะว่าภายแรงแสงดีที่เราไปโอ้จะแม่ประดูทองภายแรงแสงหนี
ชาวเรือที่เขาบอกในขณะนี้ดูทั่วทหารเรือเจอทหารเรือกองทัพไทยกองทัพไทยด้วยกันจะดูทั่วต่างคนต่างไผ่ต่างคนต่างมาบานไม่เลยพอรู้จะแบบดูทองกองทัพเรือล่องน้ำแดงล่องน้ำดีที่ว่าจะดีได้ตลอดรอบฝั่งแล้วไม่เอารู้จะการดาวามนุษย์กบรอตลอดมนุษย์กบรอตลอดไล่บนไล่เบียดไล่จากจะศูนย์ต่อรอพอได้หรือไม่
อ๋อแล้วจะเป็นหนังม้วนเดียวกับเมื่อวานนี้หรือเปล่าในเมื่อเมื่อวานนี้ก็เจอกันมาแล้วรู้ที่ว่าประดูทองอยู่ในร่องน้ำแดงแล้วเริ่มจะพายหนีติดตามด้วยยุทธการนาวาทหารตู้ตะปูไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวแล้ว
โอ้ น้ำอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำแบบลอยกระลาพายแรงสายดีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองพายแรงสายดี หนี หนี หนี
เข้าเส้นชัย
กรรมการไม่รอช้า ตัดสินที่เรือที่ร่องน้ำแดง เจ้าแม่ ประดูทองชนะครับเที่ยวนี้
ครับก็เป็นว่า ต้องไปพายกลับใส่น้ำอีกหนึ่งเที่ยวนะครับระหว่างยุทธการนาวากับ เจ้าแม่ประดู่ทองนะครับเพราะว่า
ดา
คู่เทพนรสิงห์กับเอกชัยบายให้ครับ
ดา